ครับสวัสดีครับผมครับมาแล้วครับผมสำหรับอีกหนึ่งบูธครับผมครับ KOTA ครับผมบูธนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปลั๊กไฟครับผมสำหรับท่านใดที่ใช้งานเครื่องเสียงอยู่เครื่องเสียงบ้านนะครับต้องการอัปเกรดระบบไฟของท่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับมีระบบจุดตัดไฟมากขึ้น แล้วก็สามารถต่อระบบได้เยอะมากขึ้นครับมาชมที่บูธนี้ได้เลยครับผมครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านใครที่มีระบบไฟเยอะเช่นไฟตามตุ่มตามเต็นท์ครับถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากครับผมในการใช้งานครับบางคนอาจจะเสียบปลั๊กธรรมดาไฟดูดไฟรั่วเห็นไหมครับมีหลายเหตุการณ์ที่คนจับเต็นท์แล้วไฟดูดตัวนี้ถือว่าช่วยได้หมดจริงๆครับผมครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับรุ่นนี้ครับสำหรับใครที่ผมว่าครับออกงานบ้านครับอยากได้ระบบไฟที่มีคุณภาพผมก็แนะนำตัวนี้เลยครับผมครับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับผมครับนี่ครับมันจะเป็นชุดไปอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นชุดไปอย่างนี้เลยครับ สามพันเจ็ดร้อย เท่านั้นแต่ไม่มี rack มีปลั๊ก cover ครบทุกอย่างครับความปลอดภัยถือว่าอันดับหนึ่งทีนี้ ต่อมาผมทำไมว่ามันดีเพราะว่าเห็นไหมครับทุกจุดเนี่ยมีเบรกเกอร์ทั้งหมดเบรกเกอร์เล็กเบรกเกอร์ใหญ่มีครบจุดนี้ช็อตเบรกเกอร์นี้ก็ trig ลงก็ดีถือว่าเป็นหนึ่งจุดเพิ่มความปลอดภัยครับไม่ต้องไปถอดปลั๊กเวลาฝนตกฝนลงเห็นไหมครับโอ้โหครับเช็ดไม้เช็ดมือถอดปลั๊กแต่เนี้ยครับปิดเบรกเกอร์ถือว่าจบเลยหนึ่งตัวราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นใครได้ rack สวยๆอย่างนี้ครับผมครับนี่ครับ หกพันสองร้อย บาทก็ได้ rack สวยๆอย่างนี้แล้วครับผมโอ้โหถือว่าเท่มากครับผมครับจากรุ่นเมื่อกี้นะครับถ้าไม่มี rack ก็ สามพันเจ็ดร้อย บาทถ้ามี rack ก็ หกพันสองร้อย rack ก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมมีฝาปิดหน้าปิดหลังก็เพิ่มความมาตรฐานมากขึ้นครับและใครมี rack อยู่แล้วครับผมครับอยากได้แบบง่ายๆครับเนี่ยตัวนี้ครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับผมครับมีอุปกรณ์ครบปลั๊ก cover เสียบเข้าครบเลยนะครับผมถือว่าครบทุกอย่างกี่ไม่ว่าเป็นข้างหน้าก็มีปุ่ม control ไฟทุกจุดทุกมุมทุกปลั๊กเลยทีเดียวครับ สี่พันห้าร้อย ได้ไปอย่างนี้ถือว่าสุดยอดมากครับผมครับทีนี้ตัวใหญ่แล้วครับผมตัวเล็กก็สำคัญมากติดในระบบ rack ของเราครับก็คือปลั๊กติด rack ครับปลั๊กติด rack ก็ถือว่าโอ้โหหลายรุ่นมากครับเริ่มต้นราคาที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมสำหรับตัวนี้จะไม่มีหน้าจอโชว์โชว์แค่ไฟเข้าเฉยๆครับผมครับหลายคนสงสัยว่าตัวเล็กราคาถูกราคาแพงมันต่างกันตรงไหนอันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ปลั๊กไฟก็เป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าของดีขึ้นล่ะของดีขึ้นก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทอันนี้ก็สำหรับคนที่แอมเยอะขึ้นก็แนะนำตัวนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นโอ้โหปลั๊กไฟเลยถูกขนาดนั้นราคา หนึ่งพันสองร้อย ครับทีนี้เพิ่มความมาตรฐานขึ้นมาตัวนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาททำไมผมถึงว่ามาตรฐานขึ้นมาครับเพราะว่าระบบปลั๊กดีครบทุกอย่างแบบแน่นเลยนะครับตัวนี้ครับผมครับเป็นตัวที่แข็งแรงมากสำหรับปลั๊กอันนี้ผมก็ใช้สำหรับงาน พี เอ ที่ส่วนใหญ่สำหรับตัวนี้ครับผมอีกหนึ่งตัวครับที่แนะนำเมื่อกี้นี้ครับเราอยู่กับปลั๊กติด rack แล้วครับผมครับการเสียบไปใช้งานครับก็มีหลายแบบเราเสียบไปเส้นเดียวก็ได้แต่เนี่ยครับผมครับจะเป็นระบบปลั๊ก power แบบมาตรฐานมาเลยนะครับผมนะครับเราสามารถเสียบจากชุด rack ใหญ่ๆพวกนี้ครับผมครับเพื่อไปกระจายตามจุดต่างๆโดยใช้ตัวนี้เลยก็ได้มาตรฐานมากขึ้นครับตัวนี้ถือว่ามาถูกมากครับผมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโอ้โหแบบมาตรฐานมีหน้าจอเบเกอร์ครบทุกอย่างครับรับรองว่าทนทานครับรถเหยียบเนี่ยสบายเลยตัวนี้ครับผมว่าโรงงานรถเหยียบบ่อยครับถือว่าทนมากครับผมครับทีนี้ต่อมาครับถ้าใครไม่อยากมีแบบหน้าจอได้ธรรมดาเนี่ยครับพันร้อยเจ็ดสิบก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผมครับนี่เป็นระบบเหมือนกันไม่มีหน้าจอเสียบปลั๊ก cover เข้าก็ใช้งานได้เหมือนกันเพราะว่าเราใช้เบเกอร์ตัวนี้เป็นตัวตัดให้เขาแล้วครับผมสำหรับบางจุดไฟหลายจุดครับผมครับโอ้เยอะมากครับอุปกรณ์ปลั๊กไฟครับอันนี้ผมยังรีวิวไม่หมดนะครับไม่ว่าเป็นทางด้าน ตัวเล็กนะครับตัวเล็กแค่นี้ราคาก็แปดร้อยกว่าบาทถือว่าแข็งแรงมากครับมีอะไรบอกโวลต์ทุกอย่างครับปลั๊กเข้าก็เป็นระบบหัวเข้าแบบ speakon เข้าไปแล้วสำหรับตัวนี้ครับมีรุ่นมากครับหรือเป็นปลั๊กขนาดเล็กครับเนี่ยอย่างเงี้ยแบบทนทานมากเลยนะครับเนี่ยทนทานแบบเหล็กมากเลยครับหรือใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถมาซื้อได้ครับหรือใครอยากไปประกอบเองแบบประหยัดอยู่นี่ก็มีครบทุกอย่างไม่ว่าเป็นทางด้านแผ่นเพจครับผมมีทุกแบบมีทุกอย่างครบทุกอย่างนะครับใครที่ใส่ rack แล้ว ไม่เต็ม rack อยากให้ rack สวยงามก็สามารถตัวนี้ครับไปขันปิด rack เราได้เพิ่มความสวยงามของ rack มากขึ้นครับผมครับบางคนถ้าไม่เต็มนะครับใส่ rack ตัวนี้ได้ใครอยากได้ปลั๊กไฟก็สามารถไปประกอบติด rack ได้เหมือนกันครับถือว่ามาที่นี่ครบทุกอย่างครับผมครับติด rack ก็มีอย่างนะครับแบบทึบก็มีใครต้องการให้ rack สวยงามเลโก้ผมก็แนะนำตัวนี้ไปเลยถือว่าครบจบในที่เดียวครับผมไม่ว่าเป็นอุปกรณ์สายครับนี่มีครบมางี้เลยครับโอ้โหมาที่นี่ถือว่าครบมากครับผมสำหรับปลั๊กไฟครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านครับผมแนะนำเลยครับผมครับต้องพยายามใช้พวกนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ตัวเราเองและลูกค้าของท่านที่ใช้งานตามเต็นท์อะไรถือว่าสำคัญมากครับผมเจอข่าวบ่อยเช่นจับเต็นท์ไฟดูดเสียชีวิตบ้างเจอข่าวบ่อยใช้พวกนี้ก็ช่วยตรงนั้นได้เยอะพอสมควรเพราะว่าเรามีระบบตัดอย่างดีครับเวลามีปัญหาตรงไหนก็สามารถปิดเบรกเกอร์ได้ทันควันนั่นเองครับผมครับก็ฝากไว้หนึ่งบูธครับสำหรับใครได้ปลั๊กไฟอุปกรณ์เสียบไฟแบบแข็งแรงแนะนำเลยมาบูธนี้หรือมาที่บริษัทเอกซาวด์ถือว่าได้จบครบทุกอย่างครับผมคุณครับผม